สวัสดีครับ ผมหมอแคนแบงค์นะครับผม มื้อนี้มาทำการรีวิวแคน 7 นะครับ คีย์ A minor นะครับผม เป็นแคนวงนะครับผม นี่เลย เป็นแคนวงนะครับผม ความยาวประมาณ 50 เซนนี่แหละครับ ประมาณ 50 เซนถึง 60 เซน ผมบ่ได้วัดเลย ลูกค้าเพิ่นสั่งมาก็ทำการที่จัดส่งให้เพิ่นมื้อนี้นะครับ ที่แบรนด์ MECAN นะครับผม นะ ประมาณนี้นะครับ เป็นเต้าไม้ลักนะครับ ตัวนี้คือมันสิบ่ออกแดงปานใด มันสิเป็นไม้สามสีนะครับผม ตัวนี้เป็นเต้าไม้ลัก ประมาณนี้นะครับผม สวยงามเลยนะครับผม แต่ว่านะครับผม มันก็สิมีผลสำหรับคนมือใหญ่ คือผมนี่หมอแคนแบงค์นะครับ เป็นคนมือใหญ่ มือใหญ่มันก็เวลาจับนี่ แคน 7 แคนวงนี่ เว้ารายละเอียดกันเนาะครับ จั่งฟังเสียง นี่ มันสิซีต่ำ สาเหตุหยังเป็นต้องซีต่ำ ซีสูงบ่ได้ครับ มันงอด มันสิมีเสียงงีงา งีงา งีงา นี่ สาเหตุแคนมันเป็นแคนเสียงน้อย ฟังนะครับ ในลูกเนี่ย ลูกมีนี่ เห็นบ่ มันยังสีน้อยเลย คันว่าทางโป้ซ้ายแฮงน้อยครับ ผมนี่จนจับบ่ได้ ผมเป็นคนมือใหญ่ เห็นบ่ ตัวเบิ่งมือผมเต็มแคนเลยครับผม มันเป็นแคน 7 พร้อมนี่แหละครับผม เบิ่งมือผมดู ผมเต็มนิ้วเลย ปกติผมเป่าแคนใหญ่เนาะ แน่ มันก็สิเป็นแปดลูก อันนี้เป็นแคน 7 เจ็ดลูกอีก วันนี้ซีต่ำอีก มันต้องยับนิ้วลงมา มือมันตกอยู่ใต้พี้ เวลาเฮาสิกดลูกลานี่ หรือโป้ซ้ายนี่ มันก็กดยากเด้บัดนี้ นี่แหละครับผม แคนวงสิเล่นยากนิดนึง เล่นยากหยัง เพราะว่าหยัง <laughs> มันกดยากสำหรับคนมือน้อยบ่ว่า นะครับผม เฮาก็สิเป่าเพลงเร็วนี่เป่ายากๆเลย คันว่าเป่าเพลงช้าๆเป็นวงไปนี่สิโอเค เป่าประสานเสียงนะครับ มันเป็นแคนวงนะครับผม ส่วนมากคนเขาสิบ่ใช้กัน นอกจากว่าเอาไปเล่นเป็นแคนวง เป่าเสียง มีเสียงแคน 9 แคน 8 แคน 7 มันสิทุ้ม แคน 9 เป็นแคนเบส แคนยาว แคน A minor กับแคนทั่วไป เป็นคีย์มาตรฐานทั่วไป นี่ก็สิเป็นแคนประสานเสียง เสียง 7 มันก็เสียงน้อย เวลาประสานเสียงมันก็สิม่วน มีแคนเบส แคนกลาง แคนน้อย ประมาณนี้นะครับผม เพื่อท่านใดสนใจผมมาทำการรีวิวไว้นะครับผม เฮ็ดนะครับผม หรือว่าแคน A แคน 7 แคน A แคน 8 แคน A แคน 9 ก็สามารถเฮ็ดได้เบิด แคน 9 ก็สิแพงแหน่ เพราะว่าหยัง เสียงมันก็สิใหญ่ ลิ้นมันก็สิใหญ่หนา แล้วก็ลิ้นก็สิสับยาวอีก ยากครับผม ตีเสียงก็ยาก แต่ว่าก็เฮ็ดคือเก่านะครับผม ราคาก็สิสูงจักหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับผม เว้ารายละเอียดนะครับผม มาลองฟังเสียงกันจักหน่อยเนาะ ผมก็เป่าบ่ได้เด้ มือผมใหญ่ แต่ว่าก็พอได้อยู่นะครับผม เห็นบ่ ตัวนี้เวลากดลานี่ เห็นบ่นี่ ประมาณนี้แหละครับ เวลาเป่า มือผมตกอยู่ใต้พี้ ต้องหยับมาพี้ เวลาเฮาสิกดโป้แม่นบ่พี้ เฮากดอยู่นี่แม่นบ่ เวลาสิใส่โป้ซ้าย เบิ่งโป้ซ้าย ใต้เต้าแคนพี้ นี่ เพี้ย มันสินับได้ <laughs> ยากนะครับผม มาลองฟังลายช้าๆกันเบิ่ง เป็นศรีโคตรบูรณ์ก็ได้เนาะ โอ้ย เป่ากดยากนะครับผม คันว่าคนอยากให้ซีสูงนี่ ผมบ่รับประกันเด้ มันสิงอด เวลาเฮาเป่าใส่ลมไปนี่ ตัวนี้สิเงียบกริบเลย คันว่าซีขึ้นสูงจักหน่อยนี่ มันสิแม่นเป่าปูน เงี้ยแล้วนะครับ มันสิเป่านี่ปูดปูดปูดเลย นี่แหละครับผม ข้อเสีย เป็นหยังมันคือซีต่ำนะครับผม แต่ว่ารอบหน้านี่ คันมีคนสั่งมาก็สิตัดแต่ง สิเฮ็ดสูตรไปเรื่อยๆอยู่ สิยับขึ้นจักหน่อยนะครับผม ยับขึ้นจักหน่อย ช่างยงเพิ่นเว้าอยู่ ว่าสิยับขึ้นจักหน่อยอยู่ ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งหลายเทื่อมันจั่งสิ เฮ็ดจั่งใดจั่งบ่ให้มันงอดที่สุด แต่ว่าตกรอบนี้คือว่า เฮ็ดบ่ให้มันงอดสำหรับลูกค้าเพิ่นเร่งมา เพิ่น อันนี้งานฟ้าวนะครับ ส่งเชียงใหม่ สั่ง 3 มื้อ คือแล้ว 3 มื้อ ให้ส่งไปฮอดเชียงใหม่นี่ ผมส่งมื้อนี้ผมจัดส่งเคอรี่ให้เลยนะครับผม ให้มันฮอดเชียงใหม่ โอ้ กดดันผมขนาด <laughs> แต่ว่าก็เร่งให้ลูกค้าบ่เป็นหยังครับผม เห็นใจกันเนาะ เพิ่นมีงานต้องใช้ แต่ว่าก็รบกวนนะครับผม ไม้มันยังบ่แห้ง สาเหตุหยังแคนด่วนนี่ ลิ้นมันสิลง เวลาใช้ไปยาวๆ คันว่าบ่ลงก็ดีไป เพราะว่าหยัง เต้ามันบ่แห้ง เฮาตากแดดเดียว เต้ามันบ่แห้ง มันเฮ็ดให้เต้าแคนมันชื้นนะครับ ลิ้นมันทำให้ลิ้นลงเด้ นี่นะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวผมสิเสริมสาระอีกจักหน่อย สาระตัวนี้สำคัญที่สุดสำหรับหมอแคน หรือว่าคนกำลังฝึกหัดแคน การใส่ลม เฮาใส่ลมออกไป ลมออก ลมเข้า ต้องเป่าใส่ลมให้มันเสมอกัน คันเจ้าใส่แค่ว่า เป่าลมออกไป คือเฮาเป่าลมนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป่าออกไป บัดนี้เอาเข้ามันตึ๊ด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  เข้าเดียวแล้วปล่อยลมออก ผมจะบอกให้เข้าใจง่ายนะครับ เฮาเป่านี่ เป่าออกไป นี่คือลมออก เฮาเบิดลม เฮาสิสูบเข้าได้บัดนี้ สูบเข้าคราวเดียว เพิ่นเป่าออกอีกแล้ว ลิ้นมันดันครับผม ลมมันดันออก มันดันออก มันเฮ็ดให้ลิ้นแคนลง มันสิลงเด้ เพราะว่าหยัง คุณใช้ลมไม่เสมอกัน นี่แหละครับ ความลับของแคน อันนี้ผมยังบ่ได้บอกเด้ เพิ่งมาบอกคลิปแรกเลย คลิปก่อนๆบ่เคยบอก นี่แหละครับผม การใส่ลม การทะนุถนอมแคน เฮาต้องใส่ลมให้ถืก บ่แม่นว่าเป่าคราวเดียว แต่นั้น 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 ดูดขึ้น แต๊ดแต๊ด แต่แต๊ด ตึ๊ด ปล่อยออกไปอีกแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ส่วนมากผมก็เคยเป็น ช่างแคน ช่างยงพ่อผมนี่แหละ ลาวด่า เป็นหยัง มึงคือใส่ลมแต่ออกกะด้อกะเดี้ยแท้ ไปใส่ลมบ่เสมอแล้วบ่ คนเป็นแคนนี่ มันต้องใส่ลมให้เสมอกัน แคนเจ้าสิบ่มีการลิ้นลง สาเหตุว่าเป็นหยังมันคือมีแคนนองแน่ๆๆๆ ก็นั่นแหละ เจ้าใส่ลมให้มันบ่ถืก เจ้าใส่ลมออกอย่างเดียว ลางเทื่อสูบเข้า สูบเข้าบ่ส่ำลมออก เนี่ย จำไว้ จำคำผมไว้ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปแนะนำต่างหากอยู่ แล้วก็วิธีการบางคนน่ะ ถอดแคน ถอดแคนปุ๊บนี่ เจ้าว่าการถอดแคนลูกหนึ่งนี่ มันสิเป็นหยังแน่ บ่แม่นได้ถอดออกแล้วดึงเข้าเลย ถอดออกปุ๊บมันนองเลยครับแคนนะ คือการเฮาถอดแคนออกปุ๊บลูกหนึ่งแม่นบ่ มันลิ้นหมูก คือว่าผมบอกไปบางหนึ่งไงแล้ว เฮาใส่ลมบ่เสมอกัน นั่นล่ะ ถอดแคนออกปุ๊บ บางคนหาไม้ หรือหาเข็ม หรือหาหยังบางๆ หรือไม้เซิ้ม เอา งัดขึ้น บ่แนะนำนะครับผม ต้องดูดขึ้น คันดูดบ่ขึ้นนี่ เฮาเฮ็ดจั่งใด ดูดแฮงเท่าใดมันบ่ขึ้น มันยังลงคือเก่า ต้องส่งมาหาช่างเพิ่นครับผม เฮาอย่าไปเอาอันแนวงัดขึ้นนะ มันเฮ็ดให้ขี้ปึก ขี้ปึกมันหลุดออก แล้วมันสิเสียงเพี้ยนนะครับผม อันนี้ผมแนะนำเลย ผมบ่เคยบอกเด้ อันนี้เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่ง ห้ามต้องลิ้นมันเด็ดขาด บ่แม่นเด้เจ้าไปเอาไม้เซิ้มไปงัดมั่วซั่ว ลิ้นขาดมางานเข้าเจ้าเด้อ สิบอกให้ ส่งมาให้ผมเช็คให้ก็ได้ครับผม ผมบ่เอาราคาแพงดอก ดูแลกัน คันว่าเป็นแคนผมนะ ผมก็ดูแลนะครับ ดูแลหลังการขาย หรือว่ามีแคนเก่าแคนหยังก็สามารถเอามาให้ผมซ่อมได้นะครับผม ลูกแตกลิ้นขาด หรือว่าอิหยังต่างๆ เปลี่ยนขี้สูดหยังนั่นนี่ได้เบิดนะครับ รับเฮ็ดเบิดนะ ดูแลก็ครับผม ตอนนี้ก็มีคนสั่งแคนหลายนะครับผม มีคนอยากฝึกแคนหลาย ผมก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม เป็นอยากให้คนนี่ฝึกหัดแคนนะครับผม คนซื้อแคนไปแล้ว ซื้อไปเป่าบ่ได้ มันสั่งมาอีก มันเสียดายครับ เสียดายแคน เอากลับมาเช็คมาซ่อมได้นะครับผม ผมรับซ่อมให้ อย่าลืมกันเด้อครับผม การเป่าแคนเป็น ต้องใส่ลมให้เสมอกันนะครับผม ใส่ลมให้เสมอกัน บางคนมันเป่าทุนๆๆๆๆออกไปเลย เป่าอย่างเดียวดูดขึ้น ดูดขึ้นคราวเดียวปล่อยลมออกไปเลย ดูดเข้าคราวเดียวปล่อยลมออกไปทางนอก ส่วนมากคนที่เป็นแบบนี้ครับ ผมก็เคยเป็นเด้ ผมสิเป่าแคนออกไป นะ ดูดเข้าแต๊ดๆ สองเทื่อออกไปปัญหา ดูดเข้าสองเทื่อมันออกไปปัญหา มันเป็นจั่งซี้แหละครับผม สาเหตุแคนลิ้นหมูก น่ะ คือเฮาดันลม ดันลมไปลิ้นแคนมันก็ลง เฮาดูดเข้าลิ้นมันก็สิขึ้นนะครับ นี่จำไว้ มันสิขึ้น บัดนี้เฮาดันออกห้าเข้าสอง เจ้าว่ามันสิไปไส ก็ลงอะเนาะ นี่สาเหตุแคนลิ้นลงนะครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ